What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ครับช่วงค่ำๆนะครับนัดมีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับติดตักนะครับนานๆทีมาทีนะครับรถติดบุ้งกีนะครับตัวนี้มาสภาพสวยๆเลยนะครับใช้งานน้อยนะครับเครื่องยนต์แน่นๆนะครับยางนะครับดีทั้งสี่เส้นนะครับ ดูนะครับสีสันนะครับนี่ยังไม่ทันได้ล้างนะครับสีสวยมากๆนะครับสีเครื่องต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสีบางโคลนต่างๆนะครับ อ่าตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับชุดตักนะครับชุดตักนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมนะครับชุดตักชื่อรุ่นเขา เอฟ แอล หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เอฟ แอล หนึ่งห้าศูนย์ นะครับรับน้ำหนักนะครับบุ้งกีหน้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรนะครับก็เหมาะสำหรับไปใช้งานนะครับตักหินนะครับตักปูนนะครับงานเล็กๆน้อยๆนะครับตักมูลวัวนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับรถสวยๆครับเช็คสภาพนะครับไม่ได้เช็คนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับรถมาเดิมๆเลยนะครับสตาร์ทแบตต่างๆนะครับติดปกตินะครับติดปกติเล่มทะเบียนพร้อมนะครับปีห้าสี่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับราคานี้นะครับงดต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะครับราคามาค่อนข้างที่จะสูงนะครับชุดท้ายไม่ได้ใช้เลยครับนะครับเพลาปั่นนะครับหัวน็อตนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับสวยมากๆนะครับยางก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวนัดรีวิวการทำงานให้ชมนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับระบบสายพานนะครับมีปั๊มปั่นไฮดรอลิกให้พร้อมนะครับ ชมได้เลยนะครับ ปัดท้ายนะ ดับก็คือดับโช้คนะครับดับก็คือดับโช้คนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ ซื้อรถวันนี้นะครับ เราแถมนะครับอ่ากระกระกระสอบถ่วงหินให้หนึ่งกระสอบนะครับ อันนี้เราแถมให้ฟรีเลยนะครับ เราแถมกระสอบถ่วงหินให้หนึ่งกระสอบนะครับ <laughs> นะครับ ท่านใดที่อยากได้นะครับ ไว้ไปใช้งานนะครับ ในฟาร์มในงานต่างๆนะครับ เพื่อไปทุ่นแรงนะครับของเรานะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับรถเกษตรกรที่มีงบน้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ จุดต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติก็เหลือแต่เปลี่ยนไฟหน้านะครับ เปลี่ยนหลอดไฟหน้ามันขาวแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ระบบต่างๆสมบูรณ์นะครับ ลูกปืนล้อหน้าเราแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ มาเพิ่งถึงนะครับ รถเพิ่งถึงนะครับ ก็เลยรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ช่องรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ